บริษัท SP METALWORK สวัสดีค่ะ เราคือผู้นำด้านการผลิตจำหน่าย อุปกรณ์ประปา เหล็กหล่อ เหล็กเทา เรามีสินค้ามากกว่า 2,000 รายการ และนี่คือตัวอย่างสินค้าของเรา สินค้าได้มาตรฐานถูกคุ้มค่า คุ้มราคา ควบคุมการผลิตด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ควบคุมทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้สินค้าที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ตัวอย่างการเทขึ้นรูปเหล็กหล่อ หากคุณเป็นผู้รับเหมาหรือผู้ที่ต้องการใช้ท่ออุปกรณ์ประปา ให้เราดูแลคุณนะคะ เรามีทีมงานฝ่ายขายคอยพร้อม support ความต้องการของคุณ เนื่องจากเรามีสินค้ามากมายหลายขนาด คุณสามารถทักมาสอบถามสินค้าคงคลังและราคาก่อนได้ค่ะ